ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่พาทุกคนเนี่ยมาเล่นแบบชื่อว่า Murder Mystery ทู นะครับผมเย้ทุกคนเออสำหรับวันนี้ผมก็ เอาง่ายเลยนะ คือช่วงนี้ไม่ค่อยมีแบบที่น่าเล่นเท่าไหร่ก็เลยคิดว่าเออจะกลับมาเล่น mm2 ให้บ่อยเหมือนเหมือนแต่ก่อนนะครับผมนะ ก็คือเมื่อก่อนนี่มีแต่ mm2 มาเล่นนะทุกคนเออใช่ เกมแรกครับเกมแรก Innocent ครับผมนะ โอเค เฮ้ยจะบอกไว้เลยว่าก่อนที่จะมาถ่ายคลิปเนี่ย ผมเจอแฮกเกอร์ครับผมนะแฮกเกอร์ อยู่ดีๆก็ตอนตอนผมเป็นฆาตกรใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็เป็นฆาตกรเสร็จปุ๊บ แล้วมันมีคนอ่ะ แล้วแบบแล้วแล้วอยู่ดีผมก็ตกออกออกจาก map เลยก็คือไปอยู่นอก map อ่ะเออทุกคนมันไม่อยู่ใน map ของไอ้พวกเนี้ยนะเออทุกคนเนี่ยเห็นปะ เนี่ย ไอ้เหี้ยเซิร์ฟนี้ค่อนข้างที่จะแบบโคตรแย่มากเลยนะครับผมนะ เซิร์ฟนี้โคตรแย่ เพราะว่ามีเรื่องของแฮกมีเรื่องของโปรอะไรเข้ามาด้วยเนาะทุกคน Innocent อีกแล้ว ไอ้ทุกคน want to join me in different server ก็ไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า เดี๋ยวเราก็หาเซิร์ฟเวอร์ที่มันโอเคเองได้ แต่ว่าถามว่าถามว่ามันเราจะเจอแฮกเกอร์บ่อยไหมก็เอาจริงๆนะ เราก็เจอแค่บางเซิร์ฟทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดเราเจอทุกเซิร์ฟเนี่ยโอ้ไม่ไหวหรอกผู้ชม ถ้าทุกเซิร์ฟนี่โอ้โห เลิกเล่นดีกว่าอย่างนั้นอะ คือแบบ เมื่อก่อนอะคือเจอบ่อยมากๆเลยนะครับเวลาเวลาจะไปเซิร์ฟไหนแต่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยเจอละเจอแบบเจอนานๆทีแต่ว่าเจอครั้งหนึ่งก็ถือว่า โคตรแย่เลยครับผมนะคือตอนตอนนั้นผมจะไปฆ่าคนใช่ไหมแล้วแล้วอยู่ดีผมก็ถูกเตะเหมือนแบบเหมือนแบบผมเตะออกมาจากนอก map เลยอะเออไม่สามารถที่จะไปฆ่าคนอื่นได้ นั่นแหละคือจบเลยแพ้เลยฟาว เอาง่ายคือ fail เลยอะเออตั้งตั้งแต่เจอเซิร์ฟเนี้ย เฮ้ยทุกคนฆาตกรใช้มีดไอวิงก็บอกว่าจะเพิ่ม hitbox อะไรด้วยใช่ปะเออทุกคน ซึ่งมีดเนี้ยผมก็เคยใช้เหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช้แล้วเพราะว่ารู้สึกว่า อืม มันมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เกิดผมใช้มีดเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันไม่เข้ากับตัวผมนี่แหละผมก็เลยใช้มีดอันอื่นแทนแล้วกันเนาะ ผมรู้สึกว่ามันโอเคกว่าเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบมีดไอวิงเท่าไหร่ <laughs> เออเอาตรงๆเลยไม่ชอบเลย เฮ้ย sheriff ยิง sheriff ยิง sheriff ยิง ฆาตกรเร็ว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  เฮ้ยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยฆาตกรอ้าว เฮ้ยทุกคน ฆาตกรมันตามมาแล้วเฮ้ย สวยละ โอ้ย อะไรกันเนี่ยเซิร์ฟนี้ ไม่ไหวเลย เกมที่เท่าไหร่วะเออน่าจะเกมที่สองอะมั้งเลยใช่เป็น Innocent Innocent
เฮีย
มาทุกคนปิดไฟกันก่อนนะเพราะว่าจะช่วยให้เราเนี่ยรอดจากฆาตกรได้มั้งนะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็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 ช่วยได้อยู่เหมือนกันนะถ้าเกิดฆาตกรอยู่อยู่อยู่ตรงอื่นน่ะเราก็ที่จะรอดได้อยู่ เอาว่าอย่างน้อยคุณก็ไม่ตายคนแรกอ่ะเออขอขอแค่อย่าตายคนแรกก็พอ
เฮียเราอยากให้เฮียไปทางนี้อ่ะ เราอยากให้เฮียไปมาก
คิดว่าฆาตกรอยู่แถวๆนี้แหละ ไม่เอาดีกว่าเออเนี่ยจบแล้วตอนนี้ตอนนี้จบละ เกมนี้จบไวมากๆครับทุกคนเออจบจบโคตรจบโคตรไวอ้าว
เฮีย เฮียเราอยาก
เกมที่ สี่มั้งเออใช่ใช่น่าจะเกมที่สี่แล้วทุกคน ได้เป็น innocent แล้วครับทุกคนเออ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ใครกันนี่คือฆาตกร ใครกันที่เป็นฆาตกร อ้าว จบอีกแล้วทุกคนจบโคตรไว ทุกคน innocent อีกแล้วเหรอทำไมมัน innocent บ่อยจังเลยทุกคน มันแปลกๆนะทุกคนเซิร์ฟเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่เรียกว่าไงนะเป็นเซิร์ฟที่มีคนโปรใช่ปะ เออก็ก็เออก็ ก็น่าจะมีส่วนเหมือนกันนะทุกคนเออใช่ เอ้าอะไรอ่ะเพิ่งเพิ่งเพิ่งเริ่มเกมมันตายแล้ววะ อะไรกันเนี่ย เฮ้ยทุกคนผมได้เป็น sheriff ว่ะมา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  ต้องตามล่าฆาตกรและฆาตกรที่มันใช้โปรเนี่ย ต้องเจอดีกับข้าแบบนี้แหละ หรือเปล่านะฆาตไม่ไม่ใช่ว่าโปรออกจากเซิร์ฟมานะทุกคนอยากอยากจะล้างแค้นโปรซะหน่อย
ยังมีปื น
โปรในเซิร์ฟเนี้ย
ยังมีปืน
เฮ้ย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 อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งกดน้องอย่าเพิ่งกดน้องเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยน้องกดทำไม ก็ขอโทษนะครับนะที่เสียงดังใส่น้องแต่ว่าจำเป็นจริงๆเพราะว่า เพราะว่าน้องผมไปกดปืนแล้วก็ฆาตกรมาเห็นพอดีทำให้ผมเนี่ยตาย ง่ายๆคือ คือมันจะเนียนอยู่แล้วคือแบบผมจะทำตัวให้มันเนียนไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยแล้วเดี๋ยวพอฆ่ากันค่อยยิงอะไรอย่างงี้ โอ้เสียดายอ่ะ คน ได้ไป innocent เลยครับทุกคนเออ เอาเอาเป็นว่าน้องเชียร์เฮียแล้วกันนะ ให้ผ่านไป เอ๊ะหรือว่าโปรออกจากเซิร์ฟไปแล้วว่าเออได้ใช่ได้ใช่แล้วก็ดีละเพราะว่าถ้าเกิดโปรไม่ออกจากเซิร์ฟเนี่ยก็จบกัน คือเราก็จะแพ้อย่างเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย <laughs> ตัวอีกแล้วตัวอีกแล้ว โอ้โห ฆ่าอย่างไว จบอย่างไว จะบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้มีคนไทยเยอะมากเลยนะ แต่ว่าผมขอไม่อันนี้แล้วกันเนาะทุกคน เพราะว่า ก็ นั่นแหละทุกคนไม่อยากจะพิมพ์อะไรเยอะมาก รู้สึกว่าโปรจะออกจากเซิร์ฟแล้วนะครับผม แล้วก็ ก็ถือว่าโอเคแล้วกัน ถือว่าโชคดีไป นี่เก็บเหรียญเก็บเหรียญก่อน เก็บเหรียญก่อน เอ้า เอ้า อะไรอะ ฆาตกรออกอ๋อหรือว่าไง หรือว่าฆาตกรรีตัว หรือ เออ นั่นแหละ น่าจะออกจากเซิร์ฟ ไม่ก็อาจจะรีเซ็ตตัวนะครับผมนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจ อ๋อ ออกจากแบบ น่าจะออกจากแบบทุกคน เออ ใช่ใช่ใช่ เฮ้ย มาคุณผู้ชม ก็อัน อันนี้จะเป็นตาเกือบสุดท้ายแล้วครับผมนะ เออ ใช่ใช่ใช่ ก็ ใครเทรดมาอีกแล้วเนี่ย เค เอฟ ซี เอาเทรดมา เค เอฟ ซี เทรด ข้อ ข้อแนะนำของผมเลยนะก็คืออย่าอยู่ อย่าพยายามอยู่กับคนที่แบบเยอะๆ เพราะว่าถ้าเกิดเราอยู่กับคนที่เยอะเนี่ย เราก็จะมีโอกาสตายค่อนข้างสูงเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็พยายามอยู่คนเดียวเข้าไว้ แต่ว่า นั่นแหละ เต้นกันแต่เหมือนไม่ฆ่ากันนะ มันแปลกๆไงก็ไม่รู้ทุกคน มันแปลกๆกันทุกคน ว่าไหม
เต้นเหมือนเข้ากันไหม
โอ้โห ไม่เอา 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 มาทุกคน ระหว่างที่ฆาตกรไม่ฆ่าเนี่ย เราก็จะต้องเก็บเหรียญก่อนนะครับผมว่าเก็บเหรียญ เก็บเหรียญ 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 เอาง่ายคือเก็บ เก็บยาวๆครับแล้วเก็บ เก็บยาวๆ เก็บยาวๆ นี่ เนี่ย เรียกว่าตอนนี้ผมก็มีเหรียญก็จะพันห้าแล้วทุกคน ผม ผมจะพยายามเก็บให้ ให้ ให้ได้สักสองพันก่อนแล้วแล้วค่อยสุ่มรอบหนึ่ง หรือว่าอาจจะได้กอดลี่ เฮ้ย เอ้า ฆ่า เอาฆ่ากันแล้วเหรอ เพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่าฆ่ากันแล้ว เอ้า อ้าวหมดเวลาเฉยเลยทุกคนหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว <laughs> มาครับเกมสุดท้ายจะได้เป็นอะไรเอ่ยโอ้โห innocent อีกแล้วเกมสุดท้าย อะไรเนี่ย อ๋อคนไทยเขาจะไปกันแล้วดีกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาแล้ววันนี้ขอเก็บเหรียญขอเก็บอะไรก่อนแล้วกันนะเพราะว่ามันจะได้เพิ่มพวก เอฟ พี เพิ่มอะไรเข้ามาด้วยนะคนเออใช่ ถ้าเกิดเราเก็บได้ครบสี่สิบเหรียญเนี่ยเราก็จะสามารถฟาร์ม เอ็กซ์ พี ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะทุกคนก็ได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มมัน ประมาณนึงเลยแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือน เหมือนนี่เสียงฆาตกรข้างโอ้ยโหเนี่ยคนนี้ตายไปละ คนคนนี้หรือเปล่าวะ ใครที่เป็นฆาตกร ฉันต้องรู้ให้ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออมันตามมา มันแปลกๆไงก็ไม่รู้อ่ะ
เขาตามเฮียมาอะไรของเขา
สายว่าเป็นฆาตกรหรือเปล่า เอ้า เป็นหรือไม่เป็นอ่ะ งง
เขาตามเฮียมาด้วยเขาอะไรของเขา
โอ้นี่ไงฆาตกรฆาตกรมาแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อย คนคนคนที่อยู่ข้างในเรียบร้อยแล้ว มาผมเปิดผมเปิดผมเปิดแล้วผมจะเข้าไปหยิบปืนปืนเอ้าไม่มีปืนอีก สวยแล้วสวยแล้ว <laughs> อะไรอ่ะ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ผมพี่เพื่อนทุกคนก็ได้เป็นฆาตกร หนึ่งตาแล้วก็ได้เป็น sheriff หนึ่งตาแล้วผมนะเออแล้วก็นั่นแหละผู้ชมตาย แต่ก็ไม่เป็นไรผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับบ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ